แพ็ค Player of the Week ในสัปดาห์นี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะถ้าเราอยากได้คนไหนเราสามารถเลือกได้เลยครับผม แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะฮะอ่ะเงื่อนไขของมันก็คือนะครับ อันดับแรกที่ผมแนะนำเลยนะฮะก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นนะครับ กิจกรรมนะฮะให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนั่นเอง กิจกรรมที่เป็นตัวทีมชาตินั่นเองนะฮะเพราะถ้าเราเล่นถึง 3,000 คะแนน เราจะได้ไปสุ่มลุ้น Player of the Week ได้ฟรี 1 คนครับ ส่วนถามว่าทำยังไงเนี่ย เราถึงจะสามารถไปเลือกนะฮะ นักเตะคนไหนก็ได้ในแพ็ค Player of the Week ได้ฟรี 1 คน ไม่ยากครับ เพียงแค่เราเนี่ยต้องไปเปิดแพ็คนี้นะฮะ ให้ครบทั้งหมด 4 ครั้งก่อนครับ 4 ครั้งตรงนี้ก็คือเปิดฟรี 1 ครั้ง ส่วนอีก 3 ครั้งจะต้องใช้ 300 eFootball Coin นั่นเองนะฮะ เท่ากับว่าถ้าสมมติเราเปิดไปแล้ว 4 ครั้งนะครับ ยังไม่ได้คนไหนเลยที่เราชอบ หรือว่าคนที่เราเล็งเอาไว้ ครั้งที่ 5 เนี่ยเราสามารถไปจิ้มได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดครบ 4 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มันก็จะเป็นการเคลียร์ภารกิจนะครับ ที่ให้เราสามารถไปจิ้มเลือกได้เลยนะฮะ แค่มารับรางวัลจากตรงนี้นั่นเอง นี่ครับ เป็นไอเทมรูปดาวสีชมพูนะฮะ ซึ่งเขาจะมีระยะเวลาจำกัดนะครับ ก็คือก่อนตัวเกมปิดปรับปรุงในวันพฤหัสหน้าตอน 9 โมงเช้านะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเปิดเนี่ย 4 ครั้งไม่ได้แล้วอ่ะเหมือนให้ไอเทมมาปลอบใจเราที่เราสามารถไปจิ้มเอาคนที่เราต้องการได้ อย่างน้อยก็ให้เราได้ทดลองไปก่อนเนาะ และแน่นอนครับว่ามันเขียนว่า Volume 1 นะครับ มันจะไม่ได้มีแค่ในสัปดาห์นี้ อันนี้ต้องบอกเอาไว้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยพี่ครับ ผมดูแล้วสัปดาห์นี้อาจจะยังไม่ต้องเปิดถึง 4 ครั้งก็ได้ฮะ ผมเปิดทีเดียวได้เลย หรือแบบนักเตะอาจจะยังไม่น่าสนใจพอไอตัวโควต้าในการเลือก Player of the Week ได้เนี่ย ผมขอเก็บไปก่อนได้ไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติสัปดาห์นี้ยังเปิดไม่ถึง 4 ครั้ง หรือเปิดไม่ถึง 4 ครั้งแล้วได้คนที่ชอบไปแล้วอ่ะ มันยังมีอีก 2 ครั้งนะครับ ก็คือในวันพฤหัสหน้า แล้วก็วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ เรียกได้ว่าเขามีความแบบปลอบใจเราอย่างเงี้ยให้ทั้งหมดถึง 3 สัปดาห์นั่นเองนะฮะ Volume 1 Volume 2 แล้วก็ Volume 3 นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะฮะ ถ้าเปิดไปแล้ว 4 ครั้งยังไม่ได้คนที่ต้องการ ก็สามารถไปเลือกจิ้มเอาได้ฟรีๆเลย แต่อย่าลืมนะว่าการเปิดไป 4 ครั้งอ่ะเสียไปแล้ว 300 eFootball Coin นะครับ หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ เปิดครั้งเดียวได้คนที่ต้องการกลับไปเลยแล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนได้แบบนั้นนะฮะ หรือถ้าเปิดไปแล้วได้คนไหน ชอบไม่ชอบ โดนใจไหมตรงกับที่อยากได้หรือเปล่า แชร์กันในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ